หนึ่งอำนาจหนึ่งบนครับ
วันนี้เจอกับคุณนะคุณศึก เคยไม่เคยชกกันมั้งนะวันนี้ร้อยร้อยสิบแปด
ไม่เคยครับ ครับ
มาเกินอ่ะจุดสี่
จุดสี่ครับ
ซ้อมอยู่เพชรยินดีไหมกี่วันซ้อมมา
สองอาทิตย์ครับ
เราสไตล์ฝีมือ
ฝีมือครับ
แข้งซ้าย
ครับ
อ่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบแปดได้มั้ง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดครับ
ชกมาถึงร้อยไหม
ยังไม่ถึง
ใกล้เคียงอะนะ
ครับ
เจ็ดแปดสิบนี่มีแน่นอน
ครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ชนะชาลัน ชนะก้องนวลทองแพ้มานาชัยครับ
ก็ชนะสองไฟต์ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
สิบห้าครับ
วันนี้วันนี้ร้อยสิบแปดก็ไม่ต้องคุมนะคุมไหม
คุมอยู่ครับ
สักสาม
เริ่มโตแล้วครับ
สามโลสี่โลได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณนั้นนะนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
อำนาจเจริญครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากคนอำนาจเจริญเป็นกำลังแรงใจเชียร์ผมด้วยครับเมื่อนี้ผมชัยชนะกับอำนาจเจริญครับ
โอเค ขอช่วงนี้น้องชาย
ครับ
สวัสดีครับ ผมคุณศึกมงธานนท์ครับ
วันนี้เจอกับหนึ่งอำนาจนะนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยเจอแน่นอน วันนี้ร้อยสิบแปดมาเกินไปไหนเมื่อเช้า
ใช่ครับ เอ่อ
ปอหนึ่ง
ปหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนที่
พิทักษ์ทางหลวงครับ
นครศรีธรรมราช
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมา
เอ่อสามสัปดาห์ครับ
สามสัปดาห์นะสามอาทิตย์เราเป็นมวยมวยเข่ามวยหมัดมวยฝีมือ
ครับ มวยเข่าครับ
มวยเข่านะสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยๆเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดเอ้ร้อยห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดนี่กินอิ่มกินอิ่มนอนหลับแน่นอนนะ
ใช่ครับ
สูง
สูงร้อยเจ็ดสิบหกครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งนะ
ห้าสิบกว่ากว่าๆครับ
ห้าสิบหกสิบนี่น่าจะมีนะ อ่ะสามไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่ไหนมั่งอ่ะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงาน ชนะหมดไหม
ชนะหมดครับ
ชนะมาชนะมากี่ครั้งแล้วตอนนี้
ชนะสามไฟต์ติดแล้วครับ
สามไฟต์ติดล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
ชกที่ไหนล่าสุด
อ่าเกาะสมุยครับ
เกาะสมุยใช่ไหมกรุงเทพเข้ามากี่ไฟต์แล้ว
สามไฟต์แล้ว
สามไฟต์แล้วนะที่นี่มากี่ที
ไม่เคยมา
ครั้งแรกนะอ๋ออย่าไปตื่นสนามนะสนามมันใหญ่ว่ารังสิตนี่ไปมาแล้วนะ
ใช่ครับ
เห็นไหมหนึ่งอำนาจเขาสไตล์ยังไง
อ๋อครบเครื่องครับ
ครบเครื่องดูคลิปเลยนะ
ใช่ครับ
มีแข้งซ้าย
ใช่ครับ
การแข้งซ้ายได้น่าจะโอเคนะ
ครับ
ถ้าการแข้งซ้ายไม่ได้ข้างๆนี่ซี่โครงแดงแน่วันนี้อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
นราธิวาสครับ
เอาละวัดกันครับเชียร์หน่อยนาราธิวัฒน์
ครับ ผมขุนศึกมหิธานนท์ครับฝากเชียร์ขุนศึกมหิธานนท์ด้วยนะครับ
เต็มที่โอเค ขอโชคดีครับอ่าไป